ขอให้พ่อช่วยยกตัวอย่างที่ว่า พระในสมัยพุทธกาล แม้ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังสนทนาธรรมกันค่ะ
อย่าง พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยนะ หรือว่าพระสารีบุตร ก็ยังไปกราบทูลถาม ข้อธรรมที่ท่านยังไม่กระจ่างเนี่ยนะจาก พระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พระอรหันต์ เองเนี่ยอย่างเช่น พระมหาโมคคัลลานะ กับท่านพระอนุรุทธะเนี่ย ท่านก็สนทนาธรรมกันนะ คือในสมัยพุทธกาลเนี่ย <coughs> ภิกษุจะมี กิจธุระอยู่คือ คันธธุระและวิปัสสนาธุระใช่ไหม คือศึกษาพระไตรปิฎกให้เข้าใจแล้วก็เจริญสติปัฏฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐาน แล้วถ้าหากว่า ไม่พูดคุยธรรมะกันเนี่ยก็ให้นิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสนะแต่นิ่งแบบพระอริยะ นิ่งแบบพระอริยะนั้นนิ่งอย่างไรอ่ะ คือขณะนิ่งอ่ะรูปนามมีปรากฏตลอด นะ อย่างขณะที่เรานิ่งอ่ะปากเราไม่ได้ไหวใช่ไหม เนี่ยพูดขณะพูดเนี่ยสนทนาธรรมกันอยู่เนี่ย คุยธรรมะกะเสธ.รบเนี่ยปากต้องงาบงาบงาบ ใจหรือจิต ทางมโนทวารเนี่ย ก็จะต้องคิด ใช่ไหม คิดคำ เรียงประโยคอย่างรวดเร็วแล้วไหววาจา ออกมาเป็น คำพูด เนี่ยเพราะฉะนั้น การสนทนาธรรมเนี่ยเป็นมงคล มงคล38การสนทนาธรรมเป็นมงคล ข้อหนึ่ง ในมงคล38ประการนะ หนึ่งคือบกคบพาลเพราะจะพาประพฤติผิดหนึ่งคบกับบัณฑิตเพราะจะพาประสบพ้นหนึ่งกราบและบูชาอภิปูชนีชนข้อนี้และมงคล อดิเรกอุดมดี มงคล38รัชกาลที่6ท่านประพันธ์ เป็นคำฉันเราก็ต้องท่องให้ได้ ทีนี้ พระมหาโมคคัลลานะเนี่ย ท่านก็ถามพระอนุรุทธว่า อย่างไร จึงจะชื่อว่าเจริญสติปัฏฐานสี่ ใช่ไหมที่จริงท่านรู้แล้วแต่ท่าน ถามและตอบเพื่อซักซ้อมความเข้าใจกัน พระอนุรุทธะท่านตอบว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณา ชัดไหมพิจารณาไม่ใช่ท่องนะ ท่องก็มากโดยการตรึกการสาธยายไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ในธรรม ตามปฐมธรรมวิหาริกสูตร อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต คนไทยเราชาวพุทธไทยเราไม่รู้ คิดว่าการจะแสดงธรรมให้ใครฟังนั้นจะพูดเอาเอง ยังไงก็ได้พอโทบาปไม่รู้จัก จะสักเท่าไหร่ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเอามาสอน ไม่มี พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสกับ พุทธสาวก หรือว่า อุบาสกอุบาสิกาเธอจงท่องชื่อตถาคตว่าพุทโธพุทเธอเถิดไม่มี ทีนี้พระอนุรุทธะท่านตอบ พระมหาโมคคัลลานะว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นรูปนามเกิดดับเนี่ยทั้งทางกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยสี่อย่างก็สติปัฏฐานสี่ ขอให้ชาวพุทธเรา เข้าใจตามนี้